สตรีนั้นจะเป็นผู้ประสานรอยร้าวต่างๆและปลูกฝังความเมตตารักใคร่พร้อมทั้งความสามัคคีได้อย่างดีที่สุด พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2518 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 10 ค่ำเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง 8 มีนาคม วันสตรีสากลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกวันที่ 8 มีนาคม เป็นวันสตรีสากล หรือ International Women's Day ถือกำเนิดขึ้นมานานกว่า 100 ปีแล้ว เพื่อร่วมเฉลิมฉลองและรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรี วันนี้รายการสยามานุสติขอพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวความเป็นมาของวันสตรีสากล อันเกิดขึ้นเนื่องจากอดีตที่ผ่านมา สตรีมักเป็นฝ่ายที่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของบุรุษ ไร้ซึ่งสิทธิและเสรีภาพอย่างที่ควรจะได้รับ ซึ่งได้กลายเป็นแรงผลักดันให้สตรีส่วนหนึ่งลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องราวเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมนี้ เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2332 บรรดาสตรีชาวปารีสพร้อมใจกันเดินขบวนไปยังพระราชวังแวร์ซายน์ระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศสเพื่อเรียกร้องเสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพ และความคุ้มครองแก่สตรีเป็นครั้งแรก ต่อมาในวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2400 กลุ่มผู้ใช้แรงงานสตรีจากโรงงานทอผ้าและตัดเย็บเครื่องนุ่งห่ม นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ได้พากันเดินขบวนประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิในการทำงาน และให้มีการรับรองสภาพการทำงานของสตรีที่ดียิ่งขึ้น แต่สุดท้ายกลับมีสตรีถึง 119 คนต้องเสียชีวิตด้วยการที่มีคนลอบวางเพลิงเผาโรงงานที่พวกเธอนั่งชุมนุมกันอยู่ ต่อมาเกิดกรณีกรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าเมืองชิคาโกทนไม่ไหวต่อการเอารัดเอาเปรียบของนายจ้างที่ใช้งานพวกเธอเยี่ยงทาสต้องทำงานหนักถึงวันละ 16-17 ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุด ไม่มีประกันการใช้แรงงานใดๆแต่พวกเธอกลับได้รับค่าแรงเพียงน้อยนิดและหากตั้งครรภ์ก็ถูกไล่ออก ความกดดันที่โดนปฏิบัติเช่นนี้ทำให้คลาร่าเซตคิน นักการเมืองสตรีสายแนวคิดสังคมนิยมชาวเยอรมันตัดสินใจปลุกระดมเหล่ากรรมกรสตรีด้วยการนัดหยุดงานในวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2450 พร้อมกับเรียกร้องให้นายจ้างลดเวลาการทำงานลง อีกทั้งให้ปรับปรุงสวัสดิการรวมถึงการมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งด้วยแม้จะไม่ประสบผลสำเร็จแต่ก็เป็นการจุดประกายให้สตรีทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงสิทธิของตัวเองมากขึ้น ถัดมาอีก1ปีแรงงานหญิงกว่า 15,000 คนเดินขบวนทั่วนิวยอร์กเรียกร้องให้ยุติการใช้แรงงานเด็กโดยใช้คำขวัญการรณรงค์ว่าขนมปังกับดอกกุหลาบ ซึ่งหมายถึงการได้รับอาหารที่พอเพียงพร้อมๆกับคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเอง จนกระทั่งวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2453 ความพยายามของกรรมกรสตรีกลุ่มนี้ก็ประสบผลสำเร็จเมื่อมีตัวแทนสตรีจาก 17 ประเทศเข้าร่วมประชุมสมัชชาสตรีสังคมนิยมครั้งที่ 2 ณ เมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก ในที่ประชุมได้ประกาศรับรองข้อเรียกร้องของกรรมกรสตรีในระบบ 38 คือยอมให้ลดเวลาทำงานเหลือวันละ 8 ชั่วโมงให้เวลาศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองอีก 8 ชั่วโมงและอีก 8 ชั่วโมงเป็นเวลาพักผ่อน พร้อมกันนี้ยังได้ปรับค่าแรงรวมทั้งการคุ้มครองสวัสดิการสตรีและแรงงานเด็กอีกด้วย ในการประชุมครั้งนี้ยังได้กำหนดให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล ปัจจุบันวันสตรีสากลถือเป็นโอกาสที่จะใช้ส่งเสริมสิทธิสตรีบอกเล่าถึงปัญหาที่ผู้หญิงต้องประสบ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา สำหรับสตรีในประเทศไทย รัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานวันสตรีสากลเป็นประจำทุกปีมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นให้สังคมไทยตระหนักถึงศักยภาพและสิทธิมนุษยชนของสตรี และกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนงานพัฒนาสถานภาพสตรีในประเทศไทย รวมทั้งยกระดับการพัฒนาสตรีให้สอดคล้องกับหลักสากล ไปพร้อมกับการสนับสนุนจัดกิจกรรมเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเสริมสร้างกำลังใจแก่สตรี ซึ่งรวมถึงสตรีพิการและยุวสตรีพิการด้วย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มสตรีและองค์กรแกนนำกลุ่มต่างๆที่ดำเนินกิจกรรมและการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อชี้ให้เห็นถึงปัญหาการถูกเอาเปรียบ การขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนแก้ไขปัญหาสตรีที่เกิดขึ้นในสังคม ดังเช่นจากเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนใต้ ทำให้สตรีผู้ได้รับผลกระทบต้องรับบทบาทเป็นทั้งแม่และผู้นำครอบครัวในเวลาเดียวกัน ในช่วงแรกรัฐบาลได้ใช้โครงการสร้างงานเร่งด่วนเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา ต่อมาเมื่อจำนวนผู้ได้รับผลกระทบมีมากขึ้น กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าจึงหนุนเสริมให้กลุ่มสตรีเหล่านี้รวมตัวกันเกิดการก่อตั้งเป็นมูลนิธิสตรีผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการตัวแทนจากปัตตานี ยะลา นราธิวาส และ 5 อำเภอในจังหวัดสงขลา และมีกอรมน.เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลผู้ได้รับผลกระทบ ด้วยโครงการจ้างงาน สนับสนุนทุนในการประกอบอาชีพ และสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กกำพร้า และผู้ด้อยโอกาสในสังคม ณ วันนี้ มูลนิธิสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง กลุ่มสตรีผู้ได้รับผลกระทบ ได้มารวมตัวกัน สร้างงาน สร้างอาชีพ เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างเข้มแข็ง ที่สำคัญ มูลนิธิยังมีบทบาทต่อสังคมในวงกว้าง นั่นคือการรณรงค์ยุติความรุนแรง ท่านผู้ฟังคะ จะเห็นได้ว่าผู้หญิงไทยยุคใหม่ มีความสามารถทำงานได้ไม่แพ้ผู้ชาย เมื่อกลับบ้าน นอกจากจะดูแลงานในบ้านได้แล้ว ก็ต้องเป็นช้างเท้าหลัง ที่คอยสนับสนุน ประคับประคองครอบครัว มือก็ไกว ดาบก็แกว่ง จึงยังคงเป็นสำนวนไทยที่ใช้พูดถึงความเข้มแข็ง ความเก่งกล้าของผู้หญิงไทย ได้ทุกยุคทุกสมัย ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 8 มีนาคม เป็นวันที่ 67 ของปี หรือวันที่ 68 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 298 วันในปีนั้น วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2374 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายเมืองกาญจนบุรี เดิมจากตำบลลาดย่า มาตั้งณเมืองกาญจนบุรีในปัจจุบัน พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ